ครับสวัสดีครับ วันนี้ผม SathitTravel นะครับเดินคุยลุยถ่ายนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับมากันที่ อุทยานหินเขางูนะครับ จังหวัดราชบุรี นะครับ ซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ พารถกระบะฟอร์ดคูเรียปี 1977 นะมาเที่ยวด้วย นะครับ จะเห็นด้านหลังนะครับของเขางูจะมีถ้ำนะครับ ซึ่งอยู่ด้านโน้นนะฮะ ซึ่งไม่ค่อยมีคนขึ้นมาสักเท่าไหร่นะฮะวันนี้ก็มีโอกาสพาคุณปู่ฟอร์ดคูเรียปี 1977 นะครับขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะครับ รอบๆเขางูนะครับ จังหวัดราชบุรีครับเดี๋ยวตามไปเลยครับ ครับวันนี้ถือโอกาสขับคุณปู่นะครับฟอร์ดคูเรียปี 1977 นะครับ วันนี้มารีวิวนะครับที่อุทยานหินเขางูนะครับ ซึ่ง มีภูเขาล้อมรอบนะครับ แล้วก็วันนี้ถือโอกาสนะครับมาชม ทางด้าน ถ้ำนะครับ อยู่ด้านโน้นนะครับเนี่ยนะ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะซึ่งตรงนี้ คนไม่ค่อยมาสักเท่าไหร่นะครับบรรยากาศสวยมาก นะครับ เนี่ยนะ มองไปข้างล่างนะครับ ก็จะมีทางด้านปะการัง ซึ่ง มองด้วยตาเปล่าได้นะครับ ตรงนี้จะเสียวนิดนึงนะฮะ นะครับถือว่าเป็นเหวนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ถ้ำนะครับอุทยานหินเขางู ซึ่งบรรยากาศครับเป็นธรรมชาติมาก ภูเขาล้อมรอบ นะครับซึ่งด้านหลังผมจะเป็น ถ้ำนะครับอุทยานหินนะครับด้านโน้น นะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดด้วยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคลิปนะครับที่ ตั้งใจมาให้ชาว โซเชียลนะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะฮะ หรือว่าทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ผม SathitTravel นะครับ 1977 นะฮะ เดินคุยลุยถ่ายต้องลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ เดินคุยลุยถ่าย by SathitTravel นะต้องลาไปก่อนนะครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ โอเคนะครับ